หนูดีchannel
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินจริงๆเลยจ้า ตื่นปุ๊บก็หิวปั๊บค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ hotpot ลพบุรีค่ะ หนูดีจะพาไปชิมนะคะ ตามหนูดีไปเลยจ้า
<laughs> ข้าวผัดเหรอ อร่อยไหม เอ้ย อร่อย ยำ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  เออ เคี้ยวด้วยนะ เออกินข้าวผัดกับกุ้งเทมปุระเหรอ เอ้ยเฮ้ยไฟไฟดับด้วยเหรอ ไฟดับแล้วลูก ไฟมาแล้ว โอ้โห <laughs> เยี่ยมไหม อ้าโห กินอร่อย อร่อย อร่อย <laughs> อ่าของดีน้ำส้ม น้ำส้มอ่ะน้ำพันของดีน้ำพัน โอ้ดีอร่อยที่สุด เอออ่ะกินต่อกินต่อ เยี่ยมไหมคะ
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะเริ่มอิ่มท้องแล้วล่ะค่ะ
อ่ะรสรส อ๋อมีรสด้วยเหรอ
กินเยอะขนาดเนี้ยกลับบ้านไปอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้หนูดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ